ความลับของการทำวอลเลย์บอลทั่วโลกนะคะ ก็คือการทำงานเป็นทีม สเตฟานโน ลาวารินี โค้ชของเกาหลีเนี่ยได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าทีมเกาหลีเนี่ยเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆมากๆ โดยปกติแล้วนะคะ ผู้เล่นที่อายุมากกว่าเนี่ยจะเป็นผู้ตัดสินใจว่าอยากจะแชร์ห้องร่วมกับผู้เล่นรุ่นน้องคนไหน ซึ่งทีมวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยก็มีกฎที่ใช้กันมาอย่างยาวนานก็คือผู้เล่นจากสโมสรเดียวกันจะไม่ได้เป็นรูมเมทกันค่ะ เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยได้ใกล้ชิดกับผู้เล่นคนอื่นๆ ที่ไม่ค่อยได้เจอบ่อยเท่าช่วงการติดทีมชาติ ในความจริงนั้นนะคะ ผู้เล่นของทีมชาติชุดโอลิมปิกเนี่ยมีทั้งหมด 12 คน อาศัยอยู่ทั้งหมด 5 ห้อง และไม่มีใครแชร์ห้องเดียวกันกับเพื่อนร่วมสโมสรค่ะ ห้องแรก คิมซูจี เป็นรูมเมทกับเซตเตอร์อันฮเยจิน ซูจีบอกว่าไม่เคยแชร์ห้องกับฮเยจินมาก่อนเลย และฮเยจินเป็นคนที่สดใสมากๆค่ะ ห้องที่ 2 ยอมฮเยซอน เป็นรูมเมทกับคิมฮีจิน ทั้งคู่เนี่ยเกิดในปี 1991 ปีเดียวกันค่ะ แต่ว่าฮเยซอนเนี่ยออกตัวก่อนเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเลือกรูมเมทก่อน เพราะว่าเกิดช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ค่ะ ในบางครั้งผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันก็เป็นรูมเมทกันได้ค่ะ ในสมัยโอลิมปิกที่ริโอปี 2016 นะคะ ฮวังยอนจูเนี่ยก็เป็นรูมเมทกับคิมฮีจิน แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่คนละสโมสรกันนะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็เป็นในช่วง VNL 2021 ที่ผ่านมานี้เองค่ะ ยังฮโยจินเนี่ยเป็นรูมเมทกับพักอึนจินนะคะ ส่วนพักจองอาเนี่ยเป็นรูมเมทกับยุกโซยองค่ะ พอมาแข่งโอลิมปิกด้วยกันนะคะ ยังฮโยจิน พักจองอา และพักอึนจินก็เป็นรูมเมทด้วยกันค่ะ ห้องที่ 4 นะคะ ห้องนี้คือห้องของโอจียองนะคะ แชร์ห้องร่วมกับอีโซยองและจองจียุน ห้องนี้นะคะเป็นห้องสำหรับผู้เล่นที่เคยมาโอลิมปิกครั้งแรกค่ะ แต่ว่าน้องฮเยจินเนี่ยอยู่สโมสรเดียวกับโอจียองนะคะ นั่นก็คือ GS Caltex ค่ะทำให้น้องฮเยจินเนี่ยต้องไปอยู่ห้องเดียวกับพี่คิมซูจีค่ะ ห้องสุดท้ายนะคะ ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องของกัปตันคิมยอนคยองค่ะ เป็นรูมเมทกับพโยเซงจูนะคะ ทั้งคู่เนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องจากโรงเรียนเดียวกันค่ะ และก็ได้มีการแชร์ห้องกันมาตั้งแต่ VNL 2019 นะคะ ชิงแชมป์เอเชีย 2019 และ VNL 2021 ที่ผ่านมานี้ค่ะ